รถยนต์ในวันนี้ที่แนนจะนำไปให้ลูกค้าชมเนี่ยก็คือรถยนต์ Ford Ranger 2.2 นะคะ All New Double Cab คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ วันนี้ใส่กระบะเลยนะคะนั่นก็ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ แถวอมตะนครนะคะชลบุรี ตอนนี้อยู่ที่ตลาดทองหลางนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการ Nanny Vlogging กันอีกหนึ่ง EP นะคะ และบริการในวันนี้นะคะแนนก็จะพาไปชมบริการ Drive to You อีกเช่นเคยค่ะ คันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งบริการ Drive to You เนี่ยเรามีเพื่อลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถ ไม่สะดวกเข้ามาเซ็นสัญญา แต่ว่าอยากจะได้รถจริงๆ เพราะฉะนั้นเก่งพระราม 9 จัดให้ค่ะ และวันนี้นะคะสถานที่ที่แนนจะไปให้บริการ Drive to You ตรงนี้นะคะ ก็คืออมตะนครชลบุรีนั่นเองนะคะ ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ และรถยนต์ในวันนี้นะคะ นี่ให้ชมก่อน รถยนต์ในวันนี้ที่แนนจะนำไปให้ลูกค้าชมเนี่ยก็คือรถยนต์ Ford Ranger 2.2 นะคะ All New Double Cab คันนี้เป็นปี 2018 ค่ะ วันนี้ใส่กระบะเลยนะคะ ลูกค้าบอกว่าเห็นรูปแล้วแบบว่าชอบใจมาก อยากจะได้มากๆ แต่ไม่สะดวกเข้ามาเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว Nanny Vlogging จัดการให้ค่ะ เก่งพระราม 9 นะคะ บริการให้คุณถึงที่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะออกเดินทางแล้วนะคะ ทีมงานของเก่งพระราม 9 ของเราก็ต้องนี่ตรวจเช็ครถก่อนเดินทางนะคะ ให้พร้อม และในวันนี้นะคะเราจะเดินทางไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรุงศรีก็คือ ถ้าลูกค้าดูรถแล้วโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะพร้อมนี่ค่ะเซ็นสัญญากันเลยนะคะ เดี๋ยวแนนจะออกเดินทางแล้วค่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแนนจะเก็บภาพบรรยากาศระหว่างเดินทางมาให้ชมกันด้วยค่ะ เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ ปลายทางของเราจะอยู่ที่อมตะนครใช่ไหมคะ ชลบุรีนั่นเองนะคะ นี่ตอนถ่ายเนี่ยแนนจะไม่ได้ใส่แมสนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเตรียมแมสไปด้วย การ์ดอย่าตก เราต้องรัดกุมตรงนี้นิดนึงนะคะ ป้องกันมาตรการโควิดของเราค่ะ เอาล่ะ let's go ไปกันเลย ตอนนี้นะคะนั่นก็ถึงจุดหมายปลายทางนะคะ แถวอมตะนครนะคะชลบุรี ตอนนี้อยู่ที่ตลาดทองหลางนะคะ เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ก็เตรียมพร้อม standby เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยเขาจะชมรถก่อน จะดูสภาพรถของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาค่ะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศการเซ็นสัญญานะคะ แนนก็ยืนสังเกตการณ์ <laughs> ยืนให้กำลังใจเงียบๆ นั่นก็เซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือชมหน้าเจ้าของรถยนต์คันใหม่ของนี่เลย Ford Ranger นะคะ เดี๋ยวพี่เขาก็จะมารับรถวันจันทร์จบครบในบริการเดียวค่ะ พี่สิทธิ์ say hi bye bye นิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ